รักโดนพรากจากหัวใจ แสนสุดอาลัยใจเฝ้าทวิน คิดถึงแก้มนวลที่เคยได้กลิ่น หอมวนยวนใจ ยังจำได้เสมอให้หวนครวญหา พร่ำเพ้ออาวรณ์ถึงเธอ ทุกครั้งที่ยังหายใจ ลักษณวงศ์ทรงบุญญาฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ แม้ยากเย็นสักเพียงไหน จะขอตามไปให้ได้พบเจอ
พระลักษณวงศ์ ดันด้นตามหาความรัก
จะขอสัญญาต่อฟ้าดิน ข้าจะไปตามหัวใจข้าคืนจะกี่ชีวาราตรีจะยับยืน ผีสางยงยักษ์หน้าคนทัน ทำไมเคยหวั่นพลันพรึง จะรบล้างพรานมันให้ดับดิ้น ให้สิ้นไป ใครที่ขโมยความรักของข้าไป ลักษณวงศ์ทรงบุญญาฟ้าขีดชะตาให้ต้องจำพรากจากไกล จากคนที่รักจากแก้วตาดวงใจ แม้ยากเย็นสักเพียงไหน จะขอตามไปให้ได้พบเจอ
ถูกบาปบังตาไฟราคาบังใจ เคยมั่นสัญญารักชั่วฟ้าดินสลายต้องผิดวาจา น้องลักษณวงศ์
เสด็จแม่น่าจะประทับอยู่ในไหนสักที่
แล้วที่ไหนล่ะจ๊ะน้องลักษณะวงศ์ช่างกว้างซะเหลือเกิน
ไปทางนู้นก่อนก็ได้พี่มะ ไม่น่าใช่ ไปทางนู้นก่อนพี่มะ ที่นี่ดูสักสูงขึ้นมาหน่อย แต่ไม่ใช่ อยู่ไหนนะ
เดี๋ยวก่อน นี่อะไรอ่ะของใคร
ของท่านหญิงสุวรรณอัมพาเจ้าค่ะ
เราว่ามันคุ้นๆนะขอเราดูหน่อย คุณท้าวมาลันเป็นคนเอามาให้ใช่ไหม
อะไรกันทำไมถึง
ฉันถามว่าใช่ไหม
เจ้าค่ะ
แล้ว นางกินไปหรือยัง ฉันถามว่านางกินไปหรือยัง
นี่สินะ ตำหนักกษัตริย์วิรุณมาศ
อุ๊ย ยังไม่หลับเลยพี่ม้า ไปห้องอื่นก่อนเร็ว เร็วพี่ม้า พี่ม้า เราเจอแล้ว
ไหนไหนไหน ฮะ หันหลังอยู่จะรู้แน่ชัดได้ยังไงล่ะน้องลักษณวงศ์
เราก็ต้องเข้าไปดูให้เห็นกับตา แต่ถ้าใช่ เราจะเสียใจมาก ที่นี่ไม่ได้ดูลำบากอย่างที่คิดเลยพี่ม้า ขอให้ไม่ใช่เถอะ
ท่านหญิงกันทิมาเป็นอะไรก็ไม่รู้
นั่นน่ะสิ ท่าทางแปลกๆ
น้องลักษณวงศ์มีคนเฝ้าด้วยเอาไงต่อดีล่ะฮะ ฮะชิว
พี่ม้า
อุ้ย
นั่นเสียงอะไรอะ นั่นใครอะ
เสด็จแม่ เสด็จแม่จริงๆ
เจ้าเป็นใครเข้ามาที่นี่ได้ยังไง
เสด็จแม่
ลักษณวงศ์ นี่ลักษณวงศ์จริงๆเหรอลูก แม่ไม่ได้ฝันไปใช่ไหม ลักษณวงศ์ ลูกแม่จริงๆด้วยลักษณวงศ์ แม่คิดถึงลูกเหลือเกิน แม่คิดถึงลูกเหลือเกินลักษณวงศ์ นี่ลูกแม่โตเป็นหนุ่มรูปงามขนาดนี้แล้วเหรอ แม่พาตรงไหนไปบ้างลูก ลูกเป็นยังไงบ้าง กินข้าวอิ่มทุกมื้อไหม สบายดีไหมลูก แม่คิดถึงลูกเหลือเกิน แม่รอวันนี้มาเนิ่นนาน รอวันที่ได้เจอลูกนะ แม่คิดว่าแม่จะตายก่อนที่จะได้พบกับลูกแล้ว แม่ทุกข์ทรมานเหลือเกินลูกจ๋า
เสด็จแม่อย่าตรัสคำนั้นออกมาเลยนะพระเจ้าค่ะ ที่ว่ารอลูกมานาน
ลักษณวงศ์
ลูกต่างหาก ที่รอเสด็จแม่มาเนิ่นนาน ลูกต่างหาก ที่ทนทุกข์ทรมาน เสด็จแม่บอกว่าจะไม่ทิ้งลูกไป แต่ในขณะที่ลูกอยู่ในป่า เสด็จแม่กลับมาบรรทมที่แท่นประทับอย่างสบายพระทัย ลูกดีใจนะพระเจ้าค่ะ ที่ลูกได้เห็นเสด็จแม่ได้ดีได้มีความสุข แต่เสด็จแม่ทรงลาลูกก่อนไม่ได้หรอพระเจ้าค่ะ
ลูก
ทำไมเสด็จแม่ต้องทิ้งให้ลูกอยู่คนเดียว ในวันที่ลูกอ่อนแอที่สุด
ลูกแม่ แม่ไม่ได้ตั้งใจมาอยู่ที่นี่ แม่ถูกจับตัวมาลูก แม่พยายามหนีไปหาลูกอยู่ทุกวัน แม่คิดถึงลูกที่สุด คิดถึงเหลือเกิน หัวใจของแม่คนนี้ จะทอดทิ้งลูกชายคนเดียวของแม่ได้ยังไงกัน ลูกดูดิ ลูกเห็นอันนี้ไหม แม่เกือบจะปลิดชีพตัวเอง ถ้าเกิดวันนี้แม่ต้องแต่งงานกับท้าววิรุณมาศ แม่ยอมตาย ดีกว่าให้ลูกมาเห็นแม่ ไม่มีครอบครัวใหม่นะลูก แม่ยอมตาย แม่ยอมตาย
อย่านะพระเจ้าค่ะ ถ้าเสด็จแม่ตายไปแล้วลูกจะอยู่กับใคร
ลูก ลูก
ลูกขอประทานอภัย ที่มองเสด็จแม่ผิดไป ลูกขอประทานอภัย ที่ลูกมองเสด็จแม่ในแง่ร้าย เป็นพระมหากรุณาธิคุณเหลือเกินนะพระเจ้าค่ะ ที่ลูกได้เกิดเป็นลูกของเสด็จแม่ เสด็จแม่ เสด็จแม่ เสด็จแม่ทรงเป็นอะไร เสด็จแม่ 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 เสด็จแม่อย่าเพิ่งหลับนะพระเจ้าค่ะเสด็จแม่ เสด็จแม่มีสติไว้ เสด็จแม่ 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 เสด็จแม่อย่าเพิ่งเป็นไรนะพระเจ้าค่ะเราเพิ่งเจอกันเอง เสด็จแม่ เสด็จแม่
นี่เจ้าเป็นใครอะ
เสด็จแม่
แย่แล้วรีบเอาให้นางกินเร็ว ยาถอนพิษ
เสด็จแม่
เร็วเร็ว เร็ว เร็วสิ
เสด็จแม่
เราเร็วสุดเท่าที่จะทำได้แล้ว ที่เหลือก็สุดแต่ฟ้าดินจะเมตตาก็แล้วกัน
เสด็จแม่ เสด็จแม่ฟื้นสิพระเจ้าค่ะเสด็จแม่ เสด็จแม่ นี่มันยาพิษนี่
เดี๋ยวเราจัดการตรงนี้เองเจ้ารีบพาแม่ของเจ้าออกไปจากที่นี่ก่อนเถอะ เร็วเข้า
ขอบใจท่านมากนะ
การิมา ทำไมเจ้าถึง
เรารู้สึกผิด ที่เคยหลอกท่าน ทั้งที่ท่านอยากออกไปจากที่นี่จริงๆแท้ๆ เราขอโทษนะ ถือว่าครั้งนี้เราชดใช้ความผิดให้เจ้านะสุวรรณอัมพา
ขอบใจเจ้ามากนะ
เจ้ารีบไปจากที่นี่เถอะจ้ะ
เสด็จแม่รีบไปแต่งองค์กันเถอะพระเจ้าค่ะ เราจะได้เดินทางกัน
จ้ะลูก ขอบใจท่านมากนะ
เฮ้ย
หายแล้วพระเจ้าค่ะ
ขอบใจมากเลยนะลูก ว่าแต่ เมื่อกี้ลูกเขียนอะไรหรอ
ไม่มีอะไรพระเจ้าค่ะ
กันทิมา เรื่องท้าววิรุณมาศ ลึกๆในใจแล้ว เราว่าเขามีกันทิมานะเราดูออก
มันเป็นไปไม่ได้หรอก ไม่เป็นไรเรื่องนั้นเราทำใจได้แล้วล่ะ ขอบใจท่านมากนะ รีบไปเถอะจ้ะ เรากลัวมุติมุตาจะตื่นก่อน
เราฝากเจ้า ขอบใจมุติมุตาด้วยนะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มุติมุตาดูแลเราดีมาตลอด เราจะคิดถึงพวกเขา เราไปนะ
ไปกันเถอะพระเจ้าค่ะ
เราออกเดินทางกันเลย
ได้พระเจ้าค่ะ
ว่าแต่ ลูกเข้ามาที่นี่ได้ยังไง
พี่ม้า
พี่ม้ากันตทัศน์รูปหล่ออยู่ตรงนี้
นี่คือพี่ม้ากันตทัศน์พระเจ้าค่ะเสด็จแม่ จะดูแลพวกเราเอง
ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะพี่ม้าขับขี่ปลอดภัยหายห่วง
ขอบใจมากเลยนะจ๊ะพี่ม้า แม่เป็นสตรีขออนุญาตนะจ๊ะ
สบายมากพระเจ้าค่ะ
เราไปนะ
ท่านหญิงกันทิมาและท่านหญิงสุวรรณอัมพาหนีไปได้ยังไงเจ้าคะ
มุตาจำได้ว่ามีชายแปลกหน้าเข้ามา หลังจากนั้นโลกก็มืดไปหมดเลยเจ้าค่ะ
แล้ว มันลอยขึ้นมาได้ยังไง หรือว่า ท่านหญิงสุวรรณอัมพาถูกปีศาจจับตัวไป
แบบนี้มุติมุตาจะโดนท้าววิรุณมาสั่งประหารไหมเจ้าคะ
มุติกลัว
นี่พวกเจ้าไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเราจะรับผิดแทนพวกเจ้าเอง รีบไปจากตรงนี้เถอะ
แต่ว่า
เธอน่า เราไม่เป็นอะไรรีบไปเถอะ
เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
พี่ม้า
หยุดทำไมอ่ะลูก นี่ลูกคิดจะทำอะไร
ลูกจะไปล้างแค้นให้เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ ลูกจะฆ่าท้าววิรุณมาศให้สิ้น เสด็จแม่ทรงรอตรงนี้นะพระเจ้าค่ะ ลูกจะไปฆ่าพวกมัน
ลักษณวงศ์อย่านะลูกแม่ไม่ยอม แม่ไม่อนุญาต ลูกรู้ตัวไหมว่าลูกพูดอะไรออกมา
ลูกมีสติดีพระเจ้าค่ะเสด็จแม่ ลูกจะไปสู้กับคนที่บังอาจมาพากแม่พากลูก มันมีสิทธิ์อะไร นึกแล้วแค้นใจนะ ยิ่งเสด็จแม่ถูกวางยาพิษ ลูกยิ่งจะฆ่าล้างโคตรพวกมัน
ลักษณวงศ์ลูก ท้าววิรุณมาศผิดจริงที่จับแม่มา แต่เขาไม่เคยทำร้ายแม่เลย แถมดูแลแม่เป็นอย่างดีนะลูก แค่ลูกพาแม่หนีออกมา ก็ถือว่าเลิกแล้วต่อกันนะลูกนะ
ลูกเชื่อว่าอีกไม่นานไพร่พลยักษ์ก็คงจะมาถึงพระเจ้าค่ะ หนีไม่พ้นหรอกเสด็จแม่ ยังไงก็ต้องมีการรบอยู่ดีแม้ลูกจะไม่ได้ไปก็ตาม
ลักษณวงศ์ นี่ลูกจะบ้าเหรอลูก นี่ไม่ได้เป็นการล้างแค้นท้าววิรุณมาศเพียงคนเดียว แต่นี่มันคือการสร้างสงคราม ลูกจะไปสู้กับกองทัพยักษ์ได้ยังไง ลูกแค่มนุษย์ตัวเล็กๆคนหนึ่ง
เสด็จแม่ เวลานี้ลูกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ลูกมีพละกำลังมากกว่าเดิม ลูกไปฝึกฝนวิชากับท่านฤาษีมา ไม่ว่าลูกจะสู้กับใคร ลูกก็ไม่กลัวพระเจ้าค่ะ
ไม่ แม่ไม่เชื่อแม่ไม่ยอมนะลูก ต่อให้ลูกมีวิชา แต่วารีน้อยย่อมแพ้ไฟแม่จะไม่ยอมเสี่ยงเสียลูกไปอีกเด็ดขาด นะลักษณวงศ์ อย่าสู้รบกันเลยนะลูก นะ นะลูก
ก็ได้พระเจ้าค่ะเสด็จแม่
โอ้ ขอบใจมากนะลูกนะ เมื่อมีกองทัพยักษ์มา เดี๋ยวแม่จะเป็นคนคุยให้เองนะลูก
พระเจ้าค่ะ
ข้าไม่น่าไปฝืนใจสุวรรณอัมพาเลย นางจะเกลียดข้าไหม ถ้า ข้าขอโอกาสอีกสักครั้ง นางจะให้หรือเปล่า สุวรรณอัมพา ข้าขอโทษ ข้ายอมรับผิดทุกอย่าง ต่อไปนี้ถ้าเจ้าไม่ชอบอะไรข้าจะไม่ทำ แล้วก็ข้าจะไม่แตะตัวเจ้า ขอแค่ เจ้าอยู่ข้างๆข้าตลอดไป จะได้ไหม